การเพิ่มขึ้นของประชากรมนุษย์ของโลก ประชากรโลกเพิ่มขนาดขึ้นเรื่อยๆ นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ประชากรมนุษย์เพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ ตั้งแต่สมัยก่อนคริสตกาล ในช่วงต้นของคริสตศักราช มนุษย์ที่อาศัยบนโลกมีจำนวนประชากรอยู่เพียงประมาณ 300 ล้านคน ประชากรมนุษย์มีจำนวน 1,000 ล้านคน เมื่อปีคริสตศักราช 1800 ปัจจุบัน มนุษย์มีจำนวนประชากรสูงถึง 7,000 ล้านคน การเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของประชากรมนุษย์นำมาซึ่งปัญหาหลายประการ เช่น การขาดแคลนน้ำจืดที่ใช้ในการอุปโภคและบริโภค รวมทั้งการลดลงของปริมาณน้ำใต้ดิน และยังก่อให้เกิดปัญหามลพิษสะสมเพิ่มขึ้นตามมาด้วย ประวัติการเพิ่มขึ้นของประชากรมนุษย์ เปรียบเทียบในอดีตและปัจจุบัน ในอดีต มนุษย์ส่วนใหญ่เลือกตั้งถิ่นฐานในเขตที่ราบ ที่มีพื้นที่กว้างขวาง มีแหล่งน้ำ และดินที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งเป็นการตั้งถิ่นฐานที่ไม่ถาวร เนื่องจากต้องอาศัยผลิตผลจากธรรมชาติในการดำรงชีวิต มนุษย์เก็บเกี่ยวหาอาหารจากการล่าสัตว์และเก็บของป่า การใช้ไฟ การสร้างเครื่องมือและอาวุธ การผลิตเครื่องนุ่งห่ม และการสร้างที่พักอาศัย ส่งผลให้การเพิ่มจำนวนประชากรมนุษย์ในช่วงแรก มีอัตราการเพิ่มอย่างช้าๆ มนุษย์เริ่มตั้งถิ่นฐานที่ถาวร เปลี่ยนจากการล่าสัตว์ มาเพาะปลูกพืช ทำเกษตรกรรม และเลี้ยงสัตว์ ทำให้มนุษย์สามารถหาอาหารได้มากยิ่งขึ้น มนุษย์มีอายุยืนยาวขึ้น แต่โรคร้ายต่างๆ ก็ยังทำให้มีอัตราการตายสูง ส่งผลให้อัตราการเพิ่มของมนุษย์ยังต่ำอยู่ ประชากรมนุษย์เพิ่มจำนวนอย่างช้าๆ เป็นเวลาหลายพันปี จนกระทั่งความก้าวหน้าทางอุตสาหกรรมและการแพทย์ที่เริ่มในศตวรรษที่ 18 และ 19 ในทวีปยุโรปและอเมริกาเหนือ มนุษย์สามารถสร้างสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นได้หลายอย่าง เพื่อให้การดำรงชีวิตมีความสะดวกสบายมากขึ้น และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เช่น การสร้างบ้านเรือน โรงงานอุตสาหกรรม รถยนต์ และเครื่องทุ่นแรงต่างๆ ที่ช่วยในการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ ทำให้มีอาหารและเครื่องนุ่งห่มอย่างเพียงพอ ตลอดจนมีการพัฒนาวิทยาการด้านการรักษาโรค และควบคุมโรคที่มีประสิทธิภาพ ทำให้อัตราการรอดชีวิตของทุกช่วงอายุสูงขึ้น และมีอายุขัยเฉลี่ยยืนยาวขึ้น ส่งผลให้ขนาดของประชากรมนุษย์ เพิ่มขึ้นในลักษณะทวีคูณ จนกระทั่งมีจำนวนประมาณ 500 ล้านคน ในปีค.ศ. 1650 จากนั้นก็เพิ่มขึ้นเป็น 1,000 ล้านคน ในปีค.ศ. 1800 2,000 ล้านคน ในปีค.ศ. 1927 3,000 ล้านคน ในปีค.ศ. 1960 4,000 ล้านคน ในปีค.ศ. 1974 5,000 ล้านคน ในปีค.ศ. 1987 6,000 ล้านคน ในปีค.ศ. 2000 และประมาณ 7,000 ล้านคน ในปีค.ศ. 2012 ตามการคาดการณ์ขององค์การสหประชาชาติ พบว่าจำนวนประชากรมนุษย์ มีแนวโน้มจะเพิ่มเป็น 8,000 ล้านคน ในปีค.ศ. 2025 9,000 ล้านคน ในปีค.ศ. 2050 และอาจเพิ่มถึง 10,000 ล้านคน ภายในปีค.ศ. 2083 ปัจจุบันประชากรโลกได้เพิ่มจำนวนมากขึ้นเป็นลำดับ โดยการเปลี่ยนแปลงของประชากรโลกเกิดจากการเกิดและการตาย ส่วนการอพยพเข้าและการอพยพออกนั้น ไม่เป็นปัจจัยที่มีความสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงของประชากรมนุษย์บนโลก แต่เป็นปัจจัยที่สำคัญในระดับท้องถิ่นและภูมิภาค วิทยาการใหม่หลายอย่างที่มนุษย์คิดค้นและสร้างขึ้น ทั้งองค์ความรู้ด้านการเกษตรและกสิกรรม ความรู้ความชำนาญทางวิศวกรรมและสิ่งก่อสร้าง ตลอดจนการพัฒนาทางการแพทย์และสาธารณสุข วิทยาการเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งสนับสนุนปัจจัย 4 อันได้แก่ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค ซึ่งเป็นความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ ให้มีความสมบูรณ์ทั้งเชิงคุณภาพและปริมาณ กิจกรรมของมนุษย์เหล่านี้ มีอิทธิพลอย่างมากต่อการเพิ่มขึ้นของประชากรมนุษย์ เนื่องจากวิทยาการสมัยใหม่เหล่านี้ทำให้มนุษย์มีอายุยืนยาวขึ้น และมีอัตราการตายลดลง การค้นคว้าและพัฒนาทางการแพทย์ในปัจจุบัน เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงมาก การแพทย์ด้านสูติกรรมและกุมารเวช รวมทั้งการพยาบาลเด็กแรกเกิดและเด็กวัยอ่อน ถูกพัฒนาโดยการนำวิทยาการและเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาช่วย ทำให้อัตราการตายของทารกแรกเกิดลดต่ำลง อีกทั้งการพัฒนาทางด้านวัคซีนและยารักษาโรคที่มีความก้าวหน้าเป็นอย่างมาก ส่งผลให้การรักษาและการป้องกันโรคที่เกิดในเด็กมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น ทำให้อัตราการอยู่รอดของประชากรในช่วงวัยเด็กสูงขึ้นตามไปด้วย นอกจากนี้ ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีที่ทำให้ประชาชนสามารถรับรู้ข่าวสารทางการแพทย์และสาธารณสุขได้อย่างทั่วถึง เช่น ผู้ป่วยสามารถปรึกษาอาการกับแพทย์ได้ทางโทรศัพท์หรือสื่อต่างๆ หรือการให้คำปรึกษาทางการแพทย์ผ่านระบบโทรคมนาคมต่างๆ เป็นต้น รวมทั้งการมีองค์การที่เกี่ยวกับการระบาดของโรค และวัฏจักรของการแพร่เชื้อโรค เข้ามาให้ความร่วมมือช่วยเหลือสนับสนุน ทางด้านกำลังคนและการเงิน ในการป้องกันและกำจัดการระบาดของโรคต่างๆ ปัจจัยเหล่านี้ทำให้ประชากรมนุษย์ทุกช่วงอายุ สามารถดำรงชีวิตอยู่รอดได้เพิ่มมากขึ้น และมนุษย์ในปัจจุบันมีอายุขัยยืนยาวขึ้น โครงสร้างอายุของประชากรมนุษย์ สามารถแสดงได้เป็นพีระมิดที่บ่งบอกแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของขนาดประชากรในอนาคต ซึ่งเป็นผลมาจากสัดส่วนของประชากรในช่วงก่อนวัยเจริญพันธุ์ pre-reproductive stage ช่วงวัยเจริญพันธุ์ reproductive stage และช่วงหลังวัยเจริญพันธุ์ post-reproductive stage ประชากรมนุษย์มีการเพิ่มจำนวนโดยการสืบพันธุ์ให้รุ่นลูกรุ่นหลานถัดมาเป็นรุ่นๆ จากลักษณะของประชากรดังกล่าวทำให้สามารถแบ่งช่วงอายุของประชากรมนุษย์ออกเป็น 3 กลุ่ม คือ ช่วงก่อนวัยเจริญพันธุ์ ซึ่งมีช่วงอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 14 ปี ช่วงวัยเจริญพันธุ์ ซึ่งมีช่วงอายุตั้งแต่ 15 ถึง 44 ปี และช่วงหลังวัยเจริญพันธุ์ ซึ่งมีช่วงอายุตั้งแต่ 45 ปีขึ้นไป สมาชิกในประชากรที่มีอายุแตกต่างกันนี้ ประกอบเป็นแผนภาพโครงสร้างอายุประชากร ซึ่งมักแสดงในรูปพีระมิด ประเทศที่ประชากรมีสมาชิกในช่วงก่อนวัยเจริญพันธุ์มาก จะมีลักษณะของพีระมิดฐานกว้าง ยอดแหลม ซึ่งบ่งบอกถึงการเพิ่มขึ้นของขนาดประชากรที่รวดเร็ว เช่น ประชากรของประเทศอัฟกานิสถาน เคนยา เป็นต้น ส่วนประเทศที่ประชากรมีสมาชิกในช่วงก่อนวัยเจริญพันธุ์ และช่วงวัยเจริญพันธุ์จำนวนพอๆกัน เช่น ประเทศสหรัฐอเมริกา แสดงถึงการเพิ่มขึ้นของประชากรเป็นไปอย่างช้าๆ และในประเทศที่ประชากรมีสมาชิกในช่วงก่อนวัยเจริญพันธุ์น้อยกว่าช่วงวัยเจริญพันธุ์ ซึ่งแสดงถึงการลดลงของประชากร ดังเช่น ในประเทศอิตาลี ญี่ปุ่น เป็นต้น ประชากรโลกนั้นมีแนวโน้มว่าจะมีวัยเด็กลดน้อยลง โดยจำนวนผู้สูงอายุมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้น แสดงว่าโครงสร้างของประชากรได้เปลี่ยนแปลงเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ซึ่งขณะนี้ยุโรปกลายเป็นภูมิภาคที่มีผู้สูงอายุมากที่สุดในโลก โดยเฉพาะอิตาลี กรีซ เยอรมัน และสวิตเซอร์แลนด์ โครงสร้างอายุของประชากรในประเทศไทยในปัจจุบัน มีลักษณะเป็นแบบการเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ ในประเทศไทยพบว่า โครงสร้างประชากรมีแนวโน้มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เช่นเดียวกับหลายๆประเทศทั่วโลก พีระมิดโครงสร้างอายุของประชากรมนุษย์ในประเทศไทย ที่สร้างจากข้อมูลสำมะโนประชากร พ.ศ. 2553 ของสำนักงานสถิติแห่งชาติ แสดงให้เห็นว่าประชากรของประเทศไทยกำลังเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ อัตราการเพิ่มของจำนวนประชากรไทยที่กำลังลดลงนี้ เป็นผลสืบเนื่องมาจากการวางแผนครอบครัว ปัจจุบันประชากรไทยมีอัตราเจริญพันธุ์โดยรวม ลดลงต่ำกว่าระดับทดแทนที่ประมาณ 1.8 คน หรือกล่าวได้ว่าผู้หญิง 1 คนจะมีลูกไม่เกิน 2 คน อีกทั้งประชากรไทยที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น โดยในปี พ.ศ. 2527 คิดเป็นร้อยละ 5.7 และในปี พ.ศ. 2546 คิดเป็นร้อยละ 9.6 คาดว่าน่าจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 14.7 ในปี พ.ศ. 2562 แสดงว่าในอนาคตประเทศไทยน่าจะมีประชากรสูงอายุมากกว่าประชากรวัยเด็ก เพราะฉะนั้นนักประชากรศาสตร์ทั้งในประเทศไทยและประเทศต่างๆทั่วโลก จึงต้องพยายามศึกษาและวิจัยเกี่ยวกับผู้สูงอายุให้มากขึ้น และจะต้องมีแผนพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจ เพื่อพัฒนาประเทศให้มีคุณภาพ รองรับระบบสังคมผู้สูงอายุที่มีคุณภาพในอนาคตต่อไป เมื่อพิจารณากราฟการเพิ่มของประชากรมนุษย์ จะเห็นว่าเป็นการเพิ่มแบบ exponential โดยประชากรมนุษย์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วง2 ศตวรรษที่ผ่านมา จนอาจมีคำถามว่า ประชากรมนุษย์จะมีโอกาสที่จะรักษาระดับที่คงที่ที่ระดับหนึ่ง ซึ่งเป็นความสามารถในการรองรับประชากรมนุษย์ของโลก หรือ global carrying capacity หรือไม่ ประชากรมนุษย์ก็เหมือนประชากรของสิ่งมีชีวิตอื่นในแง่ที่ต้องพบกับแรงต้านทานจากสิ่งแวดล้อม หรือ environmental resistance ซึ่งคือปัจจัยทางกายภาพหรือชีวภาพ ที่จำกัดไม่ให้ประชากรเพิ่มจำนวนขึ้นมากเกินไป หากแต่มนุษย์ต่างจากสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ตรงที่มนุษย์คิดค้นวิธีที่จะเอาชนะปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมเหล่านั้น และมนุษย์ได้เปลี่ยนแปลงระบบนิเวศบนโลก เพื่อรองรับประชากรที่เพิ่มขึ้น ประชากรมนุษย์ยังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มจำนวนขึ้นต่อไปในอนาคต ซึ่งหากจำนวนประชากรมนุษย์ เกินกว่าความสามารถในการรองรับประชากรมนุษย์ของโลก ก็จะเกิดปัญหามากมาย ตั้งแต่การขาดแคลนอาหาร ที่อยู่อาศัย น้ำดื่ม รวมไปถึงปัญหามลพิษสะสมในสิ่งแวดล้อมด้วย คำที่ควรทราบ เมื่อได้ศึกษาสื่อการสอนชุดประชากรมนุษย์แล้ว นักเรียนควรเข้าใจคำศัพท์สำคัญต่อไปนี้ การเพิ่มขึ้นของประชากร หรือ population growth โครงสร้างอายุ หรือ age structure ช่วงก่อนวัยเจริญพันธุ์ หรือ pre-reproductive stage ช่วงวัยเจริญพันธุ์ หรือ reproductive stage ช่วงหลังวัยเจริญพันธุ์ หรือ post reproductive stage ความสามารถในการรองรับประชากรมนุษย์ของโลก หรือ global carrying capacity แรงต้านทานจากสิ่งแวดล้อม หรือ environmental resistance